ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ของสาธุเอามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเจ็บ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
อ๋อ
อันนี้
ถือกล้องไงจะได้ทีเดียวไม่ได้
อ้าวไม่มีใครเข็นพี่หนิง
ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านและอยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้เรามาทำบุญที่ วัดวังสรรพรสหลวงพ่อคงกันนะครับ กว่าจะได้อันนี้
เดี๋ยวสักครู่ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
มาตามบ้านแล้วเหรอ
สาวบ้านนะจ๊ะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะออกไลฟ์สดเลยไหมบอกเลยไหม
แค่บาทเดียว
อ้าวเรามีผู้โชคดีสามบ้าน สามตัวเลยใช่ไหม
หนูไม่เล่นสองหนูเล่นแต่สาม
นี่
จำได้อาจารย์บอกให้
ทำไมอ่ะ
<laughs> สามบ้านบ้านใหญ่ไหม
บ้านเล็กบ้าน
บ้านเล็กหมดเลย อ๋อไป
กดทิ้งไว้
สามบ้านไปบ้านเล็กหมดเลยนะครับ ตอนนี้
เลขอะไร เลขท้ายอะไร
นี่ FC ตัวน้อยนะครับตอนนี้นี่ มูก้า FC ตัวน้อย มูก้า สวัสดีหน่อย สวัสดี ไม่มองเลย
ไม่ต้องต่อแถวนะครับเข้ามาใส่เลยครับเข้ามาใส่เลย ไม่ต้องต่อแถวนะครับ เอามูก้าไป
มูก้ามูก้า
เป็นมาไม่บอก
เก่งมากลูก
โอ้ย ยิ้มด้วยใส่เป็น
ทำตามคนอื่น
ใช่ทำเหมือนคนอื่น
ใช่คนอื่นเขาใส่เราใส่ด้วยนะ
เออนี่มูก้าเก่งมากเลย
มึงมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> สาธุกับทุกท่านนะครับ ฮะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
ขึ้นไปข้างบน ข้างล่าง
ต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นนะ
ใช่ต้องเป็นมุมนี้กำลังดี โอเค
มีอีกไหมขึ้นอีกไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่บนต้องยืนอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ ในไลฟ์สดเห็นไหม อืม
นี่13 ใบ
อย่าให้เขาอุ้ม
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยตากแดดแป๊บเดียวดำ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อืม
อันนี้ไม่มีใน
นี่ จะมาทอดผ้าป่าที่วัดวังสรรพรสจังหวัดทิพย์จันทบุรีนะครับอืม
จำไม่ลืมเลยนะ
FC ตัวน้อยหลบเร็วเดี๋ยวเขาถ่ายรูปแล้ว
มาค่ะขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยว
คุณค่ะ
เดี๋ยวจะกระเด็น เดี๋ยวจะกระเด็น
เรากลับมาจุดเดิมได้ไหม
ความเป็นจริงไม่ได้
<laughs>
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยเดี๋ยวถามเฮียก่อนว่าเฮียแกไปไหน
เฮียนิมนต์นู่นละไปทางนี้ โอ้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  อืม เอามาอัน
ถ้าถามว่าให้มาทำอะไร
ใช่ใช่พอดีจะกราบอาราธนาศีลมา ขึ้นไป
ได้
เดี๋ยวรับโอเค
เออ
อ้าวโอเค
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนิมนต์เจ้าอาวาส
เออ
เอาไหมจะเข้าไหม
ฮะ พี่นุ่นฝากถวายด้วยใช่ไหม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คณะวัดป่าพระยิ้ม
คณะวัดป่าพระยิ้ม
ขอทอดถวาย
ขอทอดถวาย
ผ้าป่าน้อย
ผ้าป่าน้อย
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่หลวงพ่อคง
แด่หลวงพ่อคง
วัดวังสรรพรส
วัดวังสรรพรส
เทวดาที่ช่วยเหลือทุกพระองค์
เทวดาที่ช่วยเหลือทุกพระองค์
เทวดาประจำตัวทุกพระองค์
เทวดาประจำตัวทุกพระองค์
บูรพากษัตริย์ที่กอบกู้ชาติ
บูรพากษัตริย์ที่กอบกู้ชาติ
บรรพชนทุกพระองค์ที่กอบกู้ชาติ
บรรพชนทุกพระองค์ที่กอบกู้ชาติ
และเทวดาที่อยู่วัดแห่งนี้
และเทวดาที่อยู่วัดแห่งนี้
เป็นยอดเงิน
เป็นยอดเงิน
78,020 บาท
78,020 บาท สาธุ สาธุ สาธุ
ได้อาจารย์ยกไม่ขึ้น
สาธุ สาธุ สาธุ
มาจากวัดป่าพระยิ้มขอนแก่น
มาที่แล้ว
มาแค่2-3ที่ครับปีนี้
ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่คุณทำแล้วในวันนี้ขอจงสมาคมธนวัฒน์ทองชัยอำนวยชัยให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญในวิทยาศาสตร์สัพพะ สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพะลังจยสิทธิตนังลาภังโสติภาคยังสุขังพะลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุครับ สาธุครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านและอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมบอกลุงว่า อยู่มาอยู่ นี่
พ่อครับ
หลานบอก
อยากได้เยอะๆ
หลบอาจารย์หน่อยจ้า
เดี๋ยว ปิดเลยนะครับ
โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ
อาจารย์ขออนุโมทนาบุญให้กับญาติธรรมที่อยู่ต่างประเทศญาติธรรมที่อยู่ต่างจังหวัดญาติธรรมที่ร่วมบุญกับอาจารย์ทุกท่านและลูกค้าร้านบ้านช้างทองทุกท่านขอสีสุขสมหวังจง บันดาลบังเกิดแก่ตัวท่านขอบังเกิดลาภขอบังเกิดทรัพย์ณบัดนี้ขอลาภมากมีเป็นเศรษฐีตั้งเนื้อตั้งตัว นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถินสาธุ สาธุ สาธุ เดี๋ยวตอนเย็นไปทานข้าวกันแต่ ร้านมัน4:30เนาะ4:30